ก็มาต่อกันใน part ที่ 2 ของเกม Jurassic World นะครับ ทุย
Whoever you are, be afraid.
ดูเหมือนว่าจะเกิดการต่อสู้กันระหว่างเบเนกกับพวกแลนเทิร์นนะครับ
I am Brainiac.
มันคือเบเนกเนี่ยตามที่ผมคิด ไว้เลย
Of your power ring.
มันต้องการพลังของแหวน ผมก็คิดว่างั้นแหละ
But it's not going to happen.
We must all work together.
<laughs> ทำไม
Hopefully, Green Lantern will show up so I can use my ring.
มันชื่ออะไรวะ Star Sapphire น่ารักจัง ผมคิดว่า Star Sapphire เป็นคนไม่ดีซะอีก
It is useless to resist Brainiac.
เฮ้ย มันเกิดการสะกดจิตหรืออะไรกันขึ้นเนี่ย ดูเหมือนว่าทุกคนจะแบบว่า เอ้ย เมื่อกี้มันทำอะไรวะ ผมเดาไม่ถูกเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
Now to the planet Earth, for the one color left.
อู้แย่แล้ว มันกำลังไปที่โลก เพื่อจะเก็บ Green Lantern ตามนั้นเลยนะฮะ อุ้ย ตอนนี้เป็นฮาวจอแดนนะครับ ก็น่าจะเป็นงั้นนะ เพราะว่ามี Star Sapphire ถ้ามี Star Sapphire ก็ต้องมีฮาว
So, Cyborg,
จอแดนนะครับ
this Slyways teleport thing is safe?
อ้าวไซบอร์ก
Totes. It'll take you to the Watchtower in the blink of an eye. Why? You scared?
อ๋อ ดูเหมือนว่าจะ เป็นการวาร์ประ
But I could just use my ring and fly up to the Watchtower.
หว่าง Watch Tower กับโลกนะครับ
You don't get in, I'm gonna tell everyone Green Lantern is yellow.
Watch Tower ก็ คือ หอคอย ของซูเปอร์ฮีโร่ทุกคนที่อยู่ใน Justice League นะครับ ซึ่งจะอยู่บนฟ้า แปลว่ามันเพิ่งสร้างเสร็จอะดิ แปลว่าเพิ่งเกิดการรวมตัวกันอะไรประมาณนี้หรือเปล่า Watch Tower เท่จัง
Welcome, Green Lantern of Sector 2814.
Martian Manhunter นี่ ผมชอบมากเลยนะเป็นฮีโร่
Did you have a nice trip?
ที่พอ
Oh, yeah, sure. Martian Manhunter?
ต่อก
No problem.
รกับซูเปอร์แมนได้นึกออกไหม
Although, I prefer to fly.
ฉันชอบบินมากกว่านะ อ่านไม่ทันอีกแล้วนะฮะ ก็แปลกันเอาเองไปเลย หยุดแล้วก็แปลเองเลย
The record Croc stole was a map of the sewers.
มันจะได้ฝึก ภาษาของตัวเองด้วย คือผมละแปลได้แต่ว่า
Why did he steal that?
บางทีผมก็แบบ อ่านไปแปลไปไม่ได้
Master Bruce, would you care for something to eat?
ไง
Thanks, Alfred. If you could bring it down here, that would be great.
Master Bruce, there's a whole mansion of rooms upstairs to eat in comfortably.
Down here would be great, thanks.
แบทแมนชอบอยู่ข้างล่างมากกว่านะฮะ
Wow, a UFO is approaching Earth.
ดูเหมือนว่าจะมีผู้บุกรุกหรือ ไง ตามนั้น ฮะ มี
On second thought, Alfred,
UFO เข้ามาบนโลก อุ้ย อาหารเต็มเลย <laughs> ไม่น่าแหละอัลเฟรดถึงไม่อยาก <laughs> ลงมาข้างล่าง <laughs> โอเค เฮ้ย ได้อยู่บนถ้ำค้างคาวแล้วนะฮะ เย็ดเค ผมอยากดูถ้ำค้างคาวในเกมมานานแล้ว ความจริงผมก็ดูมาหลายรอบแล้วในเกม Arkham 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 Bat Arkham Batcave ดูเหมือนว่าเราต้องเปลี่ยน ผมรู้แล้ว เราต้องเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องใช้ชุดเซ็นเซอร์ในการค้นหาสิ่งของนะฮะ อ้าว ทำไงวะเนี่ย อ้าวกดผิด อ้าว กด H โอเค แล้วไงวะ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ทำลายข้าวของของตัวเอง เอ้ย อัลเฟรด เจ้าขอโทษ อัลเฟรดนี่ผมบอกไว้เลย เคยจัดการซูเปอร์แมนด้วย ไม่ใช่จัดการแบบนั้น คือรู้สึกว่าจะเป็นช่วงที่แบทแมนกลายเป็นคนไม่ดี แล้วก็โดนดึงพลังไปอะไรประมาณนี้ฮะ ซึ่งเล็กลูทอร์ได้ช่วยโลกเอาไว้ <laughs> เป็นอะไรที่เหี้ยมากเลย ผมบอกเลยนะฮะ คือซูเปอร์แมนเป็นคนไม่ดี แต่ว่าเล็กลูทอร์ช่วยโลกเอาไว้ เอ้า ผมไม่เข้าใจมันให้ทำอะไร เราต้องเปลี่ยนอะไรพวกนี้ก่อน โอเค โอเค เราต้องล็อกฟิลอะไรพวกนี้ก่อนเหรอ เอ้า โอเค เข้าใจแล้ว โอเค เป็นการเปิดอะไรสักอย่างกด K เลยนะฮะ ดึงออกมา ดึงทำไม อ๋อ ดึงแล้วมันก็พังไปเลยนะฮะ ทำลายข้าวของคน อ๋อ เป็นการดึงเอาชุด เป็นชุด power suit นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นชุดใหญ่น่าดู เป็นชุดใหญ่จริงด้วย เป็นชุดที่ น่าจะบินได้นะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ว้าย เนี่ยทุกคนนี้ โอ้โห ผมทำอะไรลงไปเนี่ย ให้ตายเถอะ โอเค to be object from hopping Lego brick hopping คืออะไรอะนะ hopping ผมแปลไม่ได้อะนะ แล้วก็ผลัก ผมนี่เล่นเป็นนะ ผมบอกเลย โอเค แล้วก็เดินข้ามบันไดไป ต้องเล่นตามเนื้อเรื่องไปเลยนะครับ ทำไมแบทแมนกลายเป็นสีเขียววะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวนี้มันก็ Hold down K to active stealth mode on Batman sensor suit อ๋อ ผมไม่เข้าใจคือมันก็เป็นชุดผมอยู่แล้วนี่ว่า อ้าว เดี๋ยว แย่แล้วหนีก่อน คือมันก็เป็น เอเลเซอร์เนี่ยมันจับการเคลื่อนไหว มันจะสามารถมองเห็นคนได้ เอ้ย เดี๋ยว มันจะสามารถมองเห็นคนได้ ซึ่งถ้าใครอยู่ใกล้มันก็จะไม่สามารถเดินผ่านเข้าไปได้นะ มันจะปิดประตูทันที ซึ่งเราต้องล่องหน ซึ่งผมไม่เข้าใจ มันเป็นถ้ำของผมเองแท้ๆ ทำไมผมต้องทำอย่างนั้น
I guess we've all got to learn.
ด้วย อ๋อ มันเป็น เดี๋ยวนะ This is not suit อ๋อ สามารถเก็บได้เฉพาะไอ้โรบินเท่านั้น โอเค ทำไมวะ ว่าแต่ผมเข้ามาในนี้ทำไมวะเนี่ยงงจัง เปลี่ยนตัวได้ไหม <laughs> เอาเล่นเวลเฟสได้ด้วย อุ้ยน่ารักอะ <laughs> เฮ้ย เข้าไปไม่ได้นี่หว่า โอเค โอเค เราต้องเล่นเป็นแบทแมนเพื่อเปิดประตู เดี๋ยว <laughs> สับสนแล้วตอนนี้ เกิดการสับสนขึ้นนะฮะ เดี๋ยว ผมต้องพยายามเก็บโทเค็นสิ
And how may I be of assistance?
อันนี้ผมรู้อยู่แล้วนะ กด K ได้ไหม ไม่ได้ งั้นเอาเป็นว่าช่างมันเถอะ โทเค็นอะไรไม่เอาแล้ว เอาเป็นว่าเรามาเล่นเรื่องต่อกันเลยนะฮะ เขียว อะไรเนี่ย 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 อ๋อ ผมไม่สามารถทำได้ ผมต้องเป็นคนอื่นนะฮะ ดูเหมือนว่าผมจะไม่รู้ <laughs> ด้วยซ้ำว่าผมต้องทำอะไรนะฮะ อ้าว เดี๋ยวคอนะฮะ อ้าว ไม่มีอะไรเลย กระโดดลงไปตายไหม ลองพิสูจน์นะฮะ ตายนะฮะ <laughs> ผมพิสูจน์แล้วนะ ท่านผู้ชมไม่ต้องลองเล่นเองนะฮะ โอเค เราต้อง ทำอะไร ไม่ใช
Oh, almost scared myself on that one.
่ โอ้ ไม่
Yes.
ผมไม่เข้าใจอะไรบ้างเลย <laughs> เราต้องน่าจะลองเปลี่ยนชุดดูนะ เอ้ยเดี๋ยวจะเล่นเป็นแบทแมนเว้ยโอเค ลองเปลี่ยนชุดดูอาจจะมีอะไรเกิดขึ้น อาจจะมีอะไรดีขึ้น เราลองห่างกันสักพักนะเผื่ออะไรจะดีขึ้นไอ้เดี๋ยวผมรู้แล้วผมจะเปลี่ยนเป็นชุด power suit แล้วก็ทำลายครับ มันกดยังไงวะเนี่ยอ้าวกดผิดอีกแล้วโอเคเอาใหม่ โอเค แล้วผมก็จะลองวางระเบิดอะไรแถวนี้ดู เป๊ะเวอร์ วางตรงนี้ด้วยแม่งเลยใช่จริงด้วยนะฮะ กด K เพื่อสับสวิตช์อ้าวไม่ใช่แล้ว ดึงออกมาแล้วก็หนี ตุ้มเลยทีเดียวนะฮะผมไม่ได้หนีด้วยซ้ำปิดระบบของไอ้ตัวนี้แล้วเราต้องเก็บโทเค็น โทเค็นหมายถึงว่าเวลาที่เรามีเพื่อนชื่อเคนนะฮะแล้วเรามีธุระกับเพื่อนคนนั้นเราก็ต้องโทรหาเคนทุย <laughs> มุกเหรอเนี่ย unlock ได้ Techno Suit มาแล้วเฮ้ยมันเป็นชุดอะไรก็ไม่รู้นะฮะอ๋อเป็นชุดที่ใช้ในการ อ๋อผมจำได้แล้วดิกเกรสันมันเป็นพวกแฮกเกอร์นี่หว่าใช่ดิกไหมวะผมจำผิดหรือเปล่า เอาเป็นว่าที่มันจะมีโรบินคนหนึ่งนะฮะที่สามารถ มาเป็นโรบินได้ก็เพราะว่ามันแฮกระบบนู่นนี่นั่นเก่งมากแล้วก็สามารถแฮกจนรู้ตัวตนของแบทแมนนะครับอ้าวทำไงวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย กด H H ไม่ H โอเค โอ้เข้าใจแล้ว เราต้องรอนะให้สีมันตรงกันนะฮะเป็นเกมที่แอบเบลมากมันก็เหมาะสำหรับเกม7ขวบจริงๆนั่นแหละให้ตายเถอะ โอเค ผมรู้สึกว่าขนาดแบทเคฟที่เป็นถ้ำค้างคาวของเราใช่ไหมเรายังเข้ายากเลย <laughs> แปลว่ามันต้องเป็นระบบที่ป้องกันอาชญากรรมดีมากอาชญากรนะฮะ
Some kind of spaceship.
แปลเองนะฮะ
Its composition suggests it came from outside the solar system.
เฮ้ยมันเป็นยาน
Maybe we should contact Martian Manhunter to check it out from the Watchtower.
Yeah. Go contact him on the Justice League communicator.
เราจะไป ติดต่อกับพวก Justice League นะฮะติดต่อมาใช่ไหมฮันเตอร์
Oh. Okay. Sure.
เอ้ยโรบินตื่นเต้นมากในการไปเจอ Justice League นะฮะ
Doing my idea!
How wonderful.
อ๋อ เฮ้ยน่ารักอะ <laughs> สาววายคงจิ้นนะฮะเฮ้ยแย่แล้ว ใครเห็นไอ้ลำแสงนี่แม่งจะทำ ตามหมดเลยอะ
You change your mind about my idea? Are we going out?
เดี๋ยว
But, sir, your dinner.
มันจะทำลายข้าวของแน่เลยมันจะวางระเบิด
It's my favorite, and I cut the crusts off.
อ้าว แย่แล้วนั่นมันของโปรด ของคุณนะ
I don't think he's mad about the food.
<laughs> แต่ผมไม่คิดว่าเขามีเอ้ยเขาโมโหเรื่องอาหารนะ ใช่เขาไม่ได้โมโหเรื่องอาหาร
Mr. Bruce, I say, whatever's come over him.
I don't know, Alfred. Watch out!
ระวังไว้นะอัลเฟรด ฮะแย่แล้วมันวางระเบิดแผงควบคุมด้วยซ้ำงี้ถ้ำค้างคาวก็พังหมดดินี่เกิดเหตุการณ์ที่มันแบบว่าอลังการมากเลยตอนนี้
Not if we stop him first, Alfred.
เป็นเหตุการณ์ ที่เลวร้ายครั้งยิ่งใหญ่ เลย
Let's see if we can get his attention.
<laughs> เลวร้ายครั้งยิ่งใหญ่เป็นไงวะเนี่ย
No use being stuck down here.
อ๋อโอเค
Maybe we can get closer to him somehow.
โอเค โอเคเราต้องอ้าวเราต้องเข้าไปใกล้ให้มากพอ เอ้าผมต้องกระโดดใส่ตัวนี้สิ โอเค เราต้องเข้าไปใกล้มากพอแล้วเราก็คุยด้วยระเบิดเลยนะฮะ เฮ้ยแย่แล้ว ขนาดแบทแมนยังขนาดแบทเอ้ยขนาดค้างคาวยังมาช่วยเลยอ่ะ โอ้หนีทันเว้ยเป็นไงล่ะโคตรเท่เลยหรือว่าแบทแมนมาช่วยวะเมื่อกี้อ้าวไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวนั่น <laughs> ผู้ชายข้างหลังนั้นใคร ผู้ชายข้างหลังนั้นใคร อ้าว ทุกอย่างพังหมดเลยนี่มันโลกาวินาศชัดๆอ่ะทำค้างคาวพังหมดแล้ว ดูเหมือนว่าเราจะรดน้ำต้นไม้ได้นะฮะถุย <laughs> ตอนนี้ตังเยอะเลยนะฮะ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูนะฮะทำไฟไหม้แล้วก็เอาน้ำมารดนะฮะจะได้ตังค์ฮะตายเลย โหเย็ดเคนี่มันกัปตันอเมริกานี่เพราะว่าโคตรเท่เลยอ่ะ เอ้าโห <laughs> นั่นมันกัปตันอเมริกาชัดๆเท่กว่าแบทแมนอีก <laughs> โอเคเปลี่ยนตัวลืมไป โอเค โอเค เปลี่ยนชุดง่ายๆอย่างนี้ก็ไม่บอกได้กาละกดไงวะเนี่ย โอเค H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  โอเคแล้วไงวะ เครื่องนี้หยุดไปแล้วแล้วไงวะอ๋อรู้แล้ว ในงานการทำแล้วอ้าวกดไงวะเนี่ยกด J กด H โอเค ยิงไปเลยนะตอนนี้ลอยแล้วนะฮะ แบทแมนฉันขอคุยด้วยจูบแม่งเลยจูบแม่งเลยสาวบอยบอกจูบเลยนะฮะ โอ้โหแย่แล้ว โอ้แมนโอ้แมนโอ้แมน not again โอเคหนีทันเว้ยเป็นไงล่ะโคตรเท่เลย ฮ่าฮ่า เอาไงต่อวะ ตอนนี้เครื่องผมเป็นปกติแล้วมันกระตุกแล้วนะฮะ โอเคดูเหมือนว่า พัง <laughs> ดูเหมือนว่าพัง แหม่ลักษณะจะเป็นคนดีแต่เป็นคนเลวมาก อ้าวทำไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเย็ดเคมีงี้ด้วยแต่ว่าทำไงวะอ้าวไม่ใช่นี่หว่านี่มัน เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันอะไรวะเนี่ย กด K ประกอบสิ่งของเมื่อกี้อะไรอยากเล่นในตัวเมื่อกี้จัง โอเค ได้ไปอู้แย่แล้วแย่แล้วอะไรวะเนี่ย กดปุ่มแม่งเลย <laughs> อะไรไม่รู้กดปุ่มไม่ให้หมด อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวมันให้ เปลี่ยนภาษาก่อนดีไหมเนี่ย H โอเค ไอตัวนั้นใครวะเป็นแบทแมนสีดำ โอเค ขึ้นไปข้างบนตามแบทแมนแล้วก็โดนระเบิดอีกทีนึงเพื่ออะไรวะ อ้าวมันทำลายกล้องส่องดาวไปแล้ว ผมไม่เข้าใจว่า มันสะกดจิตไอ้แบทแมนยังไงวะเนี่ย โอ้ไม่ดีแน่ๆเลย อะไรไม่ดีวะผมยังไม่เข้าใจเลยฮะที่แน่แบทแมนออกไปแล้ว เขาเข้าไปข้างในเคฟ เราไม่สามารถตามเข้าไปได้
Here for such an occasion?
อ๋อ มีชุดในการตามล่า <laughs> ในความมืดนะฮะ โอเค แต่ว่าเราต้อง ทำอะไรแถวนี้ก่อน กด K กดไงวะเนี่ย โอเค เป็นเครื่องสูบไฟ <laughs> หรืออะไรสักอย่าง ไม่เห็นทำอะไรได้เลยให้ตายเถอะ เอาเป็นว่าขึ้นไปแล้วกัน อ่านตามนี้เลย อู้เท่ โรบินชุดนี้สามารถ light up area ได้ อ๋อ ใช้ power cell เพื่อชาร์จ เข้าใจแล้ว เมื่อกี้เราชาร์จไปแล้ว นี่ โอ้โห ผมชอบท่ามันจัง โอเค โอเค เดินไปเรื่อยๆเลยลูก โหโห ชุดนี่อย่างขาวเลยฮะ ขาวนี่คือขาวแบบสีขาวไปเลย เราเข้ามาในถ้ำที่ลึกขึ้น
Emergency Defense Protocol Code SJB99.
เริ่มใช้แบทคอมพิวเตอร์ในการช่วยเหลือแล้วฮะ เพื่อจัดการแบทแมน <laughs> เมบเลย
You won't hurt him, right?
You want hurt him right?
Missiles only. Targeting computer locked. Initiating defense
โอ้โห แค่ใช้ stun missile missile ประเภทไหนกันวะเนี่ย แต่แบทแมนก็ต้องหลบได้อยู่แล้วนะ
Batcomputer, disable the Batmobile! Oh, darn, too late.
เฮ้ย แย่แล้วไม่ทันแล้วเมื่อกี้มันบอกให้ disable <laughs>
I see he's still familiar with the Batmobile defense systems.
ไอ้ รถนะฮะ Batmobile
I just hope he remembers who he is. We've got to stop him.
โอเค โอเค เราต้องหยุดมันก่อน ก่อนที่มันจะออกไปข้างนอก ตอนนี้เรามีระบบป้องกันไอ้ตัวนี้อยู่ เดี๋ยวชุดนี้ไม่ได้ใช้นี่หว่า โอเค มันมีระบบป้อง เราเดินเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ โอ๊ย อะไรเนี่ย อ๋อ มันยิงเรานี่หว่า ให้ตายเถอะ มองไม่เห็น อ้าว เราต้องทำไงวะเนี่ย เราควรจะมีเครื่องบิน เราควรจะมีเครื่องบินเหรอ เครื่องบินกดไงทำไงเนี่ย เราต้องไปสำรวจดูก่อน ตรงนี้เหรอ ผมว่าไอ้ตรงนี้ไม่น่าเกี่ยวแล้วนะ ไม่เกี่ยวแล้ว ทำลายข้าวของก่อนแล้วกัน มันไม่มีอะไรให้เราทำแถวนี้ ทำลายข้าวของไปหมดก่อนแล้วกันตอนนี้ ผมชอบท่ามันเตะจังเลย มันเท่กว่าใน Jurassic World เยอะเลยอะ ตอนนี้ โอ้โห ผมรู้แล้ว ใช้ตัวนี้ทำลายข้าวของดีกว่า ทำลายอะไรไม่ได้เลย ให้ตายเถอะ อ้าว ซะงั้น ไอ้ตัวนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างสิ นี่ไง มันต้องทำอะไรสักอย่างได้สินะ มันไม่ได้สักอย่าง กระโดดลงไป แล้วก็คุยกับมันแม่งเลย แบทแมน คุยกับผมสิ คุณจำได้ไหม ตอนที่เราอยู่ด้วยกันน่ะ ถุย <laughs> อ้าว เราต้องเปลี่ยนตัวนี่หว่า โอเค อัลเฟรด นายต้องไปเปลี่ยนตัว แปะมือกัน <laughs> เป็นการวิ่งเปรี้ยวนะ ถุย ว่ายน้ำเปรี้ยว อ้าว เดี๋ยว เค โอเค กดเค ดูเหมือนเป็นการขุดหาซากสัตว์ <laughs> ซากสัตว์หาเหวอะไรสักอย่าง โอเค อ้าว อ้าว พัง พัง อ้าว นี่ไง เจออีกตัวแล้ว มันทำไมขึ้นไปดีๆไม่ได้วะให้ตายเถอะ โอเค ขุดเจอขุดเจอขุดเจอ หมดยังประกอบสิ่งของ ได้เป็นเป็ด
เป็ดจริงๆเป็นเป็ดหรือนกวะเป็นเป็ดกาบกาบ เป็นเป็ดหรือห่านก็ไม่รู้เอาเป็นเป็ดแล้วกันลูกเป็ดขี้เหร่นะ
เอาเพื่อ แตกดังโป๊ะเลยนะฮะแล้วก็ได้ตังค์มาแค่นั้นแหละ เราต้องไปเก็บตังค์ก่อนนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมต้อง อ้าว ไม่เกี่ยวเลยนี่ว่ามันก็แค่เก็บคอลเลกชันสิ่งของอะนะนี่ไง อะไรก็ไม่รู้ ดูเหมือนว่าทำอะไรได้ไหม เราต้องใช้แบทแมนอีกแล้วซึ่งแบทแมนนายมาช่วยฉันก่อนแป๊บนึงแล้วเราค่อยสู้กันได้ไหม โอ้โหโดนเต็มๆทำไงวะเนี่ยงงจัง ไม่ได้เอ้ยชุดพวกนี้ทำอะไรได้ไหม เทคโนฮาซาเทคโนชุดเทคโนนะฮะไม่ใช่แล้ว มันทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย งั้นหยุดก่อนลูกหยุดเถอะลูกลูกทำอะไรไม่ได้หรอกตอนนี้โอเค Illumination 0นะฮะเราต้องมาชาร์จไฟก่อนไหมโอเคชาร์จไฟก่อนก็ได้ ชาร์จเต็มชาร์จเต็มว้าวขอพลังให้ข้าด้วยโอเคได้มาแล้วพลังงานนะฮะซึ่งมันจะมีตรงมืดๆใช่ไหม นี่ไงทำไมโง่อย่างนี้วะ คือก็ไม่รู้หรือเปล่าว่าบางที โอเค เราต้องเปลี่ยนเป็นอัลเบิร์ตอัลเฟรดอัลเบิร์ตอะไรหรอ โอเค โอเค โอเคขุดเจออะไรอีกแล้ว มองไม่เห็นอะไรอีกแล้วเราต้องไปชาร์จอีกแล้วเหรอ อ้าวสร้างได้แล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวเรื่องเริ่มดำเนินไปเรื่อยๆนะผมบอกเลยผมติด เวลาผมเล่นเลโก้ผมติดบ่อยมากเลยติดนี่ไม่ใช่ว่าติดเกมนะแต่ว่าติดเลยอ่ะ ติดภารกิจ หมายถึงว่าติดนี่คือเล่นไม่ได้เล่นไม่ผ่านนะเข้าใจเปล่า The Bad Boy sir this no time to go fishing It's got weapon too เฮ้ย weapon <laughs> มันมีอาวุธนะฮะเราต้องใช้ weapon ให้ตายเถอะเอา weapon กับอาวุธมารวมกัน กลายเป็น weapon ช่างมันแล้วกันนะเอาเป็นว่าเราใช้ weapon นะฮะจัดการแบทโมบิล อ้าวเท่เลยตอนนี้ เป็นการประกอบเรือที่นานมาก อ้าวมีรางด้วย นี่แน่ กด U ขึ้นโอเค มัน อ้าวแย่แล้ว โอเคเราต้องยิงให้มันตายไปเลยเราต้องยิงพวกนี้ด้วยอ้ายโอเค โอเค กระตุกอีกแล้วอะไรเนี่ยโอเคไม่เป็นไร พังไปเลยนะฮะมันจะเข้า cutscene ทำไมอ๋อ พังไปเลย ห้างแล้ว ห้างแล้วเด้อค่ะ โอ้ไม่นะ ใครเป็นคนคิดไอเดียแบบนี้เนี่ย อ้าว กลายเป็นว่าเดินสามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้แล้ว โอเค เปลี่ยนเป็นอัลเฟรดขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป <laughs> ถ้าเดินนี่เป็นเอกลักษณ์มากอ่ะ เป็นคุณคนใช้นะฮะ คุณคนใช้ถือของ อ้าว ผมรู้เลยงานนี้ต้องใช้อัลเฟรดในการลุย อัลเฟรดนะฮะ โอเค ประกอบสิ่งของจ้า กลายเป็นตะเกียง <laughs> ตะเกียงอะไรเล่า อะไรวะเนี่ย เจาะเลย ไม่ใช่เครื่องเจาะ เป็นเครื่องระเบิดอะไรสักอย่าง เป็นถังไนโตร ถังไนโตรจริงด้วย โอเค ไนโตรเจนเหลวนะฮะ เอาไว้ใช้ดับไฟ โอเค <laughs> ไม่ใช่ไนตัสนะ ไนตัสนั้นเอาไว้ใช้ใน Fast Furious แล้ว โอเค อ้าว กดผิดอีกแล้ว นี่แน่ ทำไงวะ โอเค เยี่ยมยอดไปเลยตอนนี้ เราขึ้นมาข้างบนได้แล้ว แบทโมบิลก็ขึ้นมาเหมือนกัน ทำไมโดนสะกดจิตง่ายอย่างนี้แบทแมน นายเป็นนินจาไม่ใช่เหรอ ให้ตายเถอะ นายต้องสามารถควบคุมจิตใจเองได้สิ เอาเดี๋ยว เอาไปว่าทำอะไรข้าวของก่อนแล้วกัน มันต้อง อู้ เราอยากให้โดนในพวกนั้นนะ เราต้องทำอะไรดีนะ โอเค ทำอะไรข้าวของก่อน เพราะว่าเราต้องเก็บตังค์นะฮะ เอาไว้ใช้ซื้อของฮะ ผมจะไม่โลภเหมือนเกมครั้งก่อนแล้ว เอ้า อะไรวะเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันทำอะไรไม่ได้ แมน ตายไปเลย ตกตายเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เปลี่ยนตัวเว้ย เปลี่ยนเป็นใครดีวะ คือผมไม่รู้ว่าต้องใช้ตัวไหนอ่ะ ตอนนี้เราลองใช้ชุดธรรมดา <laughs> โอเค มันมีไฟกระพริบกระพริบอ่ะ ประกอบสิ่งของไง นี่ไง ไม่เห็น โอเค เฮ้ย กลายเป็นรถแล้ว เป็นรถของโรบิน โอเค มันคงจะดีกว่าแบทโบทเนี่ยนะ ยิงได้เหมือนกันเหรอ เฮ้ย โอเค เฮ้อ โอเค เฮ้อ เฮ้อ โอเค เฮ้อ เฮ้อ โอเค <laughs> อย่าดิ ให้ตายเถอะ เฮ้ย เดี๋ยว โอเค ปืนเรายิงยังไงเนี่ย เหมือนจะยิงไม่โดนนะ แต่ก็โดน <laughs> เฮ้ย กระตุกอีกแล้ว ตุ้ม พังไปอีกอันหนึ่ง ต่อไปจะใช้รถอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมอยากรู้ว่ามีแบทเกิลไหมอ่ะ อยากเห็นแบทเกิลจังเลย อยากเห็นโอราเคิล อาจจะเป็นโอราเคิลก็ได้ตอนเนี้ย
To the Batwing control, sir. It's our only chance.
ประกอบสิ่งของ แล้วก็มีไฟด้วยอ่ะ อ้าว เป็นกล่องโรบิน อ้าว ตรงนั้นก็มีกล่องโรบิน จะเป็นรถของโรบินจริงๆเหรอ โอเค <laughs> ก่อนอื่นขอดูดพวกนี้ก่อนแล้วกัน เทคโนสูตร ฮาศาสตร์สูตร โอเค ดูด นี่ได้มา30อันแล้ว โอเค โอเค ทำไงวะ โรบินเทคโนโลยีสูตร กด K to pass to อ๋อ ใช้ตัวนี้ โอเค อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเค ไอตัวนี้ไม่น่าเกี่ยว เราต้องไปแผงควบคุมเหรอ ลองไปดูกันนะฮะ หวัดดีจ้า <laughs> ไม่มีอะไรให้เราทำเลยเหรอ ทำลายข้าวของอะไรกันตอนนี้ มันทำลายไม่ได้ เอาไงดีวะ มันน่าจะเกี่ยวกับไอ้ตัวนี้แหละ โอเค ผมไม่เข้าใจตัวนี้ให้ทำอะไร H โอเค หมุนติ้วติ้วแล้ว อ้าว ประตูเปิดแล้ว เปิดทางให้กับข้า <laughs> ด้วยอำนาจแห่งข้า ทวารจงเปิด เปิดออกมาแล้วไงต่อ เราต้องไปที่แผงสีเขียว ถุย อ้าว ห้างแล้วจ้า ขอบคุณมาก ฉันต้องการของพวกนี้อยู่พอดี ถุย
Well, there goes our only chance.
The backup computer, sir.
Oh, right! Backup computer!
อ๋อ มี backup คอมพิวเตอร์ด้วยนะฮะ อ้าว ไม่เกี่ยวนี่หว่า ประกอบสิ่งของก่อนแล้วกัน ประกอบสิ่งของจ้า ไม่ใช่โว้ย ไม่เข้าใจทำไมมันเปลี่ยนชุดให้เองเนี่ย เปลี่ยนเป็นตัวนี้ โอเค จะดูดส้วมก่อนแป๊บนึง ขอเวลาดูดส้วมฉันหน่อย โอเค หมดแล้วนะ โอเค โอเคเฉยๆ โอเค อ๋อ สร้างเป็นเครื่องอันนั้นอีกแล้ว ซึ่งผมก็ โอเค ใส่ไปเลย 25 อัน มันก็จะเหลือ 35 อัน เราก็จะเก็บไปขายทุย <laughs> ทำไมช้าจังเลยอ่ะ โอเค น่าจะประกอบเป็นคอมพิวเตอร์ backup นะฮะ เสร็จยัง นี่จริงด้วย เจ๋งไปเลยอ่ะ นั่ง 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 โอเค นั่ง อ้าว เท่อะ วิใช้แบทวิง อ้าว อะไรวะเนี่ย เริ่มมันแล้วฮะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ อุ๊บ ดูเหมือนว่ามันจะคือ อะไรสักอย่างนั่นแหละ <laughs> ไปเลยจ้า ลูกรัก ไปไงวะเนี่ย เหมือนเกมทอนเลยอ่ะ อ้าว ขึ้นไปสิจ้า โอเค อ้าว เป็นบล็อก เป็นบล็อกเลยฮะนี่มัน inspire มาจาก Minecraft เลยนะเนี่ย ขอเก็บตังค์ก่อน อย่างน้อยก็เก็บไอ้สีฟ้า เพราะตังค์มันเยอะสุด โอเค อ้าว นี่มัน Trail Runner ชัดๆเลยนะ ด่านจิ๊กซอว์เคยเล่นกันเปล่า คือให้กระโดดแค่นี้เหรอ มันไม่ได้ยากเลยเลย ไม่ได้ยากเลยเลยนะเนี่ย อันสุดท้ายแล้วมั้ง มันสูงมากเลย เก็บตังค์แป๊บ <laughs> โอเค อันสุดท้ายแล้ว อันที่3 เฮ้ย มันมีตกด้วย อ้าว ไปไงเนี่ย ดิฉันรอ อ้าว โอเค รอ ขึ้นตรงนี้ โอเค ได้แล้วจ้า ไม่ยากเกินความสามารถของทุกคน เพียงแค่ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเอง ถุยแค่นี้เอง อะไรวะเนี่ย ได้แบทวิงมาแล้วครับ บินสู้เลยจ้า ให้เราดูเลยเนี่ย อ้าว จอดเฉยเลย อ๋อ จอดแล้วเราก็ไปขี่แล้วก็ยิงนะฮะ น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่ายานพาหนะเราหมดแล้ว <laughs> คือหมดแล้วตอนเนี้ย ข้ามไปยังไงวะเนี่ย ข้ามไม่เป็น กระโดดขึ้นไปอย่างนี้แล้วกัน โอเค ขอให้ข้ามได้เถอะ ผมรู้สึกว่าชุดนี้มันเดินช้าๆหรือเปล่า เพราะว่ามันหนัก <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะ เอ้า หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วจริงดิ กด K กด K ทำไมอ่ะ ไม่เกี่ยวกับชุดนี้เลย โอเค งั้นเอาเป็นว่า แล้วก็ตกตายค่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเราตกตายนะครับ พยายามเดินไปทีละนิดทีละนิด โอเค อย่ายิงฉัน อย่ายิงฉัน โอเค ฉันข้ามไปได้แล้ว ทำไงวะเนี่ย กด K ยิงไปเลยนะจ้า ดึงออกมา ดึงออกมา ดึงสะพานมา โอเค เป็นสะพานแบบแมนนวลนะฮะ อ้าว กด U ไม่ใช่โว้ย เปลี่ยนตัว โอเค เดี๋ยวเวลายิงกันละตอนนี้ อ้าว ไม่ได้ยิงอย่างเดียวนะฮะ มีบินด้วยนะครับ ทำไงอะเนี่ย อ้าว ก็แค่บินแค่นี้เอง ผมก็สงสัยอยู่มันจะ โอเค เมื่อกี้ผมขาดหายไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าแบทแมน ไม่ใช่เพราะว่าแบทแมน เพราะว่าพื้นที่ผมเต็ม แค่เลโก้ติดต่อกันนานๆมันเลยเป็นงี้ โอ้พระเจ้า ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำแบบนั้นได้ โอ้โห ผมว่าคราวนี้มันกันแน่ๆนะ checkpoint แล้ว ซึ่งขอ save ก่อนแป๊บนึงนะฮะ ผมขอจบกัน part นี้ก่อนนะ เพราะ part หน้าท่านผู้ชมต้องไปติดตามกันดูเอาเองนะครับ เจอแบทแมนยักษ์ขนาดนี้ โอ้โห น่ากลัวจริงๆเลยฮะ งั้นก็เป็นว่าสำหรับ part นี้ผมขอจบกัน part ที่เจอกัน part ก่อนนะครับ สวัสดีครับ โดนทุบตายแล้ว โอเค bye เฮ้ยเดี๋ยว
กดติดตามหรือดูคลิปถัดไปได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ
อ๋อซูเปอร์ตัวสีเขียวแอร์อย่างนี้เลย นี่มันก็กลมกลืน โอ้โห <laughs> เฮ้ย ดีนะที่ผมแบบประสาทสัมผัสไวแบบสไปเดอร์แมน จะรู้แบบ อุ้ย เดี๋ยว อ้าว ไม่ระเบิดเหรอ เอื้อ